ช่องทางติดต่อตุ๊กตุ๊ก family เฟซบุ๊กไลน์เบอร์โทร นี่ผู้ใดแน่เมื่อนี้มา
แต่ว่าชอบกินเผ็ดใช่ไหม
เอาอนงสบายดี
สบายดี
เมื่อนี้มาเยี่ยมน้องอนงอีกนะครับนี่สาวลิน
สบายดี
เออสบายดี นี่เมื่อนี้มีง่ายๆครับพอดี พี่เพิ่นได้เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวซองสูตรเข้มข้น มาให้น้องๆเพิ่นลองชิม มีสูตรเย็นตาโฟน้ำแหน่สูตรก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำนี่มีบักบักโม่กับบักม่วงมาฝากน้องอนงกับหมู่เพื่อนๆครับโอ้กลางเว้นก็อีกแบบหนึ่งเนาะน้องอนงเนาะแต่เมื่อคืนใส่สูทจังหนึ่งก็คือแบบหนึ่งเนาะก็คือมีหลายบุคลิกแต่อนง
มีหลายแบบ
เออมีหลายแบบ สบายดีสักค่ำ
เราคำเอ้ยตุ๊ก
โอ้คืองามแต่มื้อนี่แต่หากยิ้มหวานเด้อครับสาวค่ำ
มื้อนี้เราก็มาเฮ็ด
คือได้เลิกไวแต่มื้อนี้
หือ
คือได้เลิกไวแต่
อาจารย์ภาคค้นคว้าประเทศ
มื้อใดสอบ
เฮ็ดสิซ้ำใหญ่ๆ
วันจันทร์
อ่านหนังสือแล้วบ่
อ่านเลย
เป็นแต่สอบได้บ่หรือได้สอบ
อยากกินด้วยกัน
หือ
ได้สอบหรือสอบได้
ได้สอบ
ได้สอบ
เออไม่รู้นะจัดเลยเป็นไงก็ได้
เอามากินไอ้ลองเบิ่งไอ้สูตรพิเศษไอ้ก๋วยเตี๋ยวสูตรพิเศษว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวซองเด้ฝากซิมให้เด้อเด้อน้องลิ้นกลับมาเอ้ยมาฮอดเพิ่นก็ปาดบักโม่โลดเด้นี่มักบ่บักโม่อันนี้บักโม่บ้านไอ้พักกะยานี่เด้นี่
เอามาฟังมาเบิ่งกันเด้อ
เพิ่นแผนก
แหกจะคำไป
เป็นแม่ครัวเด้เพิ่นน้องลิ้น
แม่บ้านแม่เรือน
เออแม่บ้านแม่เรือนเด้เพิ่น
แต่งเมื่อไหร่เนี่ย
น้องยังเล็กอยู่
ใช่ไหม อ้าวแม่บ้านแม่เรือนแล้วเนาะก็ต้องรีบแต่ง
เพิ่นจับมีดจับหยังคือเด้เพิ่น
จับนี้น่ากลัว ผู้ชายกลัว
มือปิดตาแล้วก็มา
อ้าว
อ่ะอันนี้ย้อนหลังอ่ะ
น้องๆเพิ่นก็แบ่งหน้าที่กันเฮ็ดเด้ครับ
ลงยาวก็ได้จากเออ ได้จากมือเลยทำอะไรจากมือ
สาวค่ำ
วันนี้วันที่แปด
สาวค่ำปอกบักม่วง
ผ่านมาแปด
มักอยู่บ่บักม่วง
มา
บ่แจ่วแซ่บเด้
เข้าสองคลิปละกินกว่าแบบนี้
โอ้ยมื้อนี้เจ้าคือใส่เอวลอยมื้อน่ะคือเซ็กซี่เลยจัง
วันนี้ไม่ได้กินข้าว
ป๊า ด ว่าคือบ่กินมื้อนี้น้องอนงค์แอบเซ็กซี่เด้ครับนี่ <laughs> พู้นน่ะต้มน้ำพอดีเลยซั่น
Happy birthday to you
มื้อนี้ก็มามีไอ้บักม่วงมาฝากน้องอนงค์อีกแล้ว เบื่อบ่อนง
ฮะ
เบื่ออยู่บ่บ่เบื่อเดะเพิ่นมักนะยิ้มหวานดีแท้สาวคำนี่สาวคำสาวหลินนั่นเด้สองคนนี่เป็นจั่งใดนี่เป็นใดใกล้สอบแล้วบ่
แม่น อาทิตย์หน้า ที่นี้ค้นคว้าที่สามบ่
อืม อืม สอบแล้วปิดเทอมอยู่บ่
โดย
ปิดจักมื้อ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งแหละ
ปิดอาทิตย์หนึ่งเทอมแรกเด้ครับ บ้านก็เรียนเทอมสองจั่งปิดใหญ่เนาะบ้านเนาะอืม
คลุกไม่ใช่คุกคลุกถ้าคุกก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
เดี๋ยวน้องอนงค์จะสาธิตวิธีกินไอ้เฝอ เฝอซองเด้อครับ
อืม
มันมีเซอร์มันเข้มข้นเซอร์น้ำปกติ
ของ พี่ยี่ห้อใดก่อนครับนี่
แค่เออกระล่น
ยี่ห้ออะไรครับ
ก่อน
อันนี้ยี่ห้อต่อปาก
ยี่ห้อต่อปากโชว์โชว์ซองแนวน้องน้อง
ต่อปาก
ให้เรื่อยๆก็ได้ แต่ว่าตอน
ซองเป็นยังไงซอง
เพิ่มปรุง
ยี่ห้อต่อปากครับ
ความเค็ม
ต่อปาก
นี่ครับเพิ่นจะมีขาย
กินแล้วอร่อยต่อปาก
มีขายในเซเว่นทุกสาขาทั่วประทั่วประเทศลาวเด้อครับนี่
จืดมาเลยให้มันเข้มข้นเกินไปมันมีน้ำ
ยี่ห้อ
อ้าววิธีเฮ็ดคือต้องผสมเครื่องปรุงให้เข้ากันซะก่อน
กินข้าวป่ะเนี่ยไม่มีแรง
คนคนเครื่องปรุงให้เข้ากันซะก่อนเอาช้อนคน
คนครับ คน คน
ครับ
เลือกเส้นน้อยก็ได้
คนเครื่องปรุงให้เข้ากันซะก่อนแล้วเอาเส้นไปลวก
มันอิ่มแล้วก็ดอก
ให้สุกแล้วก็
คนคนคน
เทน้ำใส่ไป
เออ คนให้เข้ากัน
ทำแล้วมันอิ่มแล้ว
เสร็จแล้วก็ตักกินเลย
ครับ เอา
ไปเลย
หลังจากไอ้
ทีนี้ก็เป็น
หลังจากผสมเครื่องเทศแล้วก็
เทียม
เอาเส้นไปลวกเนาะน้องเส้นไปลวกให้สุก
เครื่องปรุงมันน้อยเลย
มื้อเช้าน้องกับน้องก็ซิมเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ
ไหวนะ
เป็นไดรสชาติ
จองห้องน้ำยัง
แซ่บแต่ว่ามันเส้นแข็งๆนิดนึงแบบว่า
จองเครื่องหรือยังใครเข้าก่อนเข้าทีหลัง
มันยังมี
ต้มหมดซักเจ้าแสดงว่าเจ้าต้มหมดลวกเส้นหมดสุก
เข้าป่า
แมนแต่ว่ามันเออ
ต้องรีบ
แต่ว่าแซ่บ
หนูจะวิ่งเข้าป่าไปเข้าห้องน้ำ
อา
เงินเปอร์เซ็นต์เราเป็น
กระเทียมกิน
เงินคนละเจ้า
อืมก็เป็นเป็นไก่
เออถ้าแบบ
ต้องลวกประมาณจัก
นี่
สามถึงห้านาที
ไก่ไว้เลยดีกว่า
สมมุติว่าท่านผู้ถือเรา
แต่ว่าถ้าเส้นถ้าไฟร้อนๆบ่ต้องถึงก็ได้เนาะ
ยาว ใครวะแฟนวะ
จักสองนาทีไปจั่งซี้อ่อนแล้วบ่
น้องอนงเป็นไงบ้างดูน้องอนง
เบิ่งติล่ะ อ่อนไหมเส้นอ่อนหรือยัง ลวกให้สุกเด้อลวกบ่สุกยึงท้องเด้
แล้วแต่แล้วแต่ชอบเลยเส้นอะ
อยากให้เจ้าของยึงท้องก็เป็นหยังคือแต่วางท้องคืออืดแท้แม่นว่า
เตี๋ยวแหละ เออ
แม่นบ่น้อง
น้ำร้อนเปล่าเนี่ย
ลวกสุกๆเด้อ
ไม่ร้อนไม่ร้อนมันจะอืดมั้งเนี่ย
อ้าวสุกแล้วล่ะบาดนี้เส้นน้อยอยู่
ถ้ามีผักเราใส่ผักใส่เผือกอะไรก็แล้วแต่ลูกชุบลูกชิ้นแล้วแต่เราเห็นไหม
นี่ครับ ป๊าดนี่ครับ
เป็นไงหอมไหมเหมือนไปที่ร้านป่ะ
ตักน้ำใส่
อ่า
เออตักน้ำใส่มา
ถ้าเราชอบชอบน้ำเยอะใส่น้ำเยอะก็ได้แล้วแต่ แต่ถ้าก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะประมาณเนี้ยน้ำอืมแล้วแต่เราชอบน้ำเยอะชิมอร่อยใช่ไหมยัง
อร่อยมาก
จริงว่า
ใช่
พูดจริงๆนะเนี่ย
จริง
โอ้ถ้าบอกไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยนะ จะได้ปรับปรับสูตร เออ แล้วแต่ชอบเลยปรุงตามเลยเอา
อืม
มันเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือไงสูตรเป็นอย่างนี้
น้องหลิง น้องหลิงซิมล่ะ
แซ่บ
โอ้แซ่บเพิ่นว่าใส่ซิมมึงดู
ใส่ลูกชิ้นหน่อยผักนิด
โอ้ยครับพู้นน่ะ นี่
สีแต่ไม่น้อย
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกครับ
มันมันมันสไตล์ไงก๋วยเตี๋ยวเรือไม่เยอะ
ก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือต้องออกหน่อยแบบนี้เป็นได
แซ่บ
ป๊าด
นะน้องตุ๊ก น้อง
ซุกแล้วเป็น
น้องคำ ระวัง
สองอัน
ระวังมือนะเป็นห่วง
มื้อนี้น้องๆเพิ่นก็จะลองชิม
จะแยกไม่ออกว่าเลือดเลือดเป็ดหรือเลือดคน
ก๋วยเตี๋ยวเรือ
คน อัน
แบบซอง แล้วก็มีเย็นตาโฟซองอีกเด้อครับ
ฮะ อันนี้เป็นเย็น อันนี้เย็นตาโฟเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้เราจากซองไหนเย็นตาโฟเอออีกแบบหนึ่งไอ้กินหลายรูปแบบไง
ปรุงเครื่องเครื่องปรุงใส่หมดเลยบ่
เคยกินไหมเย็นตาโฟอะ อ่าลองดูอร่อยเหมือนกัน
เครื่องปรุง เอาอนงซิมยกซิมเบิ่งด้วยอนง
เออเย็นตาโฟมันจะไม่เหมือนกัน
โอ้มื้อนี้น้องอนงก็เซ็กซี่นิดๆเด้อครับ ใส่เอวลอยเด้อมื้อนี้ครับ
คนสวยเนาะคนสวยยังทำอะไรก็สวย มีน้องอนงเออและนี่ของของแท้และเผ็ดเนี่ย กินเผ็ดได้เนาะแต่น้องอนงเขาเลยกินแล้วเขากินได้อยู่เคยกินแล้ว
เดี๋ยวน้องลินเราใส่มัดเลย
ฮะ
พริกเราใส่มัดเลยน้องลิน
บ่
ไหวไหมเนี่ยน้องลินพริกกินไหวไหมเนี่ยเผ็ดนะเหรอ
น้องลินตัวนี้น้อยนี่กินเพชรเด้อน้องลิน
เออ
ซิมให้เบิ่งแหน่อนง
เอาไปน้องอนงก็ชินแล้วซองที่สองแล้วเป็นไงโอเคปะ
แซ่บ
โอ้เป็นแต่ขายดีเพิ่นขายดีๆเด้อ
อย่าลืมครับเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา
วางแผนวางแผงที่เซเว่นทุกสาขาในประเทศลาว
ก๊อกก๊อกด้วยก๊อกก๊อกหมาก
ก๊อกก๊อกก๊อกหมาก
ใช่ก๊อกก๊อกหมาก
อยู่แถวสาขาที่ไหนครับก๊อกก๊อกหมาก
ก็มาที่เวียงจันทร์ครับ
ที่เวียงจันทน์
ทั่วประเทศลาวครับ มีทุกที่
ทั่วประเทศลาว
คอยก็จะได้ซิมแน่นี่
เป็นไงน้องหลิงอร่อยไหมครับ
แซ่บ
น้องอนงอร่อยป่ะ
โธ่ยกมือเลย
โอ้ย แซ่บอร่อยเหาะ
แซ่บแฮง
แซ่บอีหลีบ่จริงใจอยู่บ่นี่
เออ
แซ่บ
แซ่บพุ่นน่ะโอ
เนี่ยผู้จัดผู้จัดการผม้ในอนาคตเลยเนี่ยผู้จัดการจะไป
อื้อฮือ
คุมก๋วยเตี๋ยวต่อปาก
พรีเซนเตอร์เดะนี่
พรีเซนเตอร์เออใช่พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์
อร่อยไหมหลิงน้องหลิง ไม่อร่อยก็บอกนะ
น้องลิงเว้า
โอ้ยน้องหลิงกินน่าอร่อยไว้
น้องลิงเว้ามีอิ่มคำเดียว
เออ ไม่ต้องคนก่อนเพราะว่าคนละสูตร
ให้ไปอยู่หันเลยจ้ะ
อืม กินแบบ
เพราะมันเป็นเย็นตาโฟไงไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว
กินแบบลูกทุ่งเลย
ครับใช่ใส่ลงไป
อืมนางแบบเรา
เอาวะ
อันนี้กะปิ
ลองดู
ลองดู
นี่ไข่ก็
นางแบบเรากินโชว์เลย
อร่อยไหมยัง
เป็นไดสาวคำ
แซ่บ
เคยกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวซองแบบนี้อยู่บ่
อื้อ
ครั้งแรกบ่ดิ
แม่น
พู้นเด้อมีขายอยู่เซเว่นทั่วประเทศลาวยี่ห้อหยังก่อครับ
นะ
ยี่ห้ออะไรนะ
ต่อปาก
ต่อปากนะปากต่อปากเด้อครับ
ต่อปากคือใช่ อร่อยแล้วบอกบอก
อร่อยแล้วบอกต่อเพิ่นว่าครับ มีขาย
ที่ลาวเจ้าแรกครับที่มีเจ้าแรก
ที่ลาวเจ้าแรกวางขายแล้วครับ ตอนนี้เลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ยังยังยัง
ครับผม ฮะ
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้ โอ้กำลังจะเข้าเซเว่นกำลังจะเข้าเซเว่นลาว
โปรโมทก่อน
ตอนนี้อยู่ในช่วงโปรโมทโปรโมชั่น
เซเว่นอีเลฟเว่น
ไปตอนนี้ก็ไม่เจอ
ตอนนี้น้องๆสาวๆเพิ่นก็กำลังขะมักเขม้นในการสด <laughs> เป็นจั่งใดสาวคำแซ่บบ่
มาข้างหน้าเนี่ยมาฝากกันหน่อย
วันนี้มา
เป็นจั่งใดอนงค์แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บเพิ่นว่ายกมือโป้อีกแล้วครับ ขายดีแน่นอนถ้าอนงค์
ข้างหน้ามาฝากอีกนะเดี๋ยวฝากผ่านน้องอนงนะใคร
ถ้าอนงค์การันตีแล้วหมึกโม่แช่เย็นแล้ว เย็นแล้วบ่อนงค์
เย็นแล้ว
แช่เย็นแล้วก็เอาออกมากินบางหันเพิ่นปาดไว้เพิ่นแช่ไว้ก่อนครับ เอามากินได้บัดนี้โอ้ เต็ม เต็มหม้อนึ่งข้าวหนึ่งเลยตัวนี้บักโม่หน่วยหนึ่งได้ครับนี่หน่วยละไอ้สามหมื่นสามสิบพันหน่วยละสามสิบพันครับ เป็นเงินไทยก็ประมาณหกสิบบาท ยิ้มให้แน่น้อง
โซนำกันเด้อ คือชอบกันเด้อ
ส้ม
หมึกส้มกับสาวๆนี่ คู่กันอีหลีครับนี่
กินแล้วผอม
มาเยี่ยมน้องๆนี่ ขาดบ่ได้อีหลี มักอยู่บ่น้องหมึกส้ม
มัก
หมึกส้มอะสาวคำเด้มักบ่
มัก
ระหว่าง
น้องดินเด้
ระหว่างส้มกับ
แซ่บมาก
ผู้บ่าวอันไหนมากอันไหนมากกว่ากัน
มาชม
โอ
น่าโอ้บ่คิดเลยนะ
้ ยตอบไม่คิดเลย
มาส้มเนาะ
อันอนงกำลังคิดอยู่อันไหนดีเนาะว่าเลือกอยู่
เออ เออ
ก็เมื่อคืนนี้ก็ตอบแล้ว
เหรอเอาก็เผื่อลืมไง
เพิ่นมักสมเพิ่นว่าพุ่นนะครับมื้อนี้มาต้อนน้องๆครับบางหันก็กินไอ้ก๋วยเตี๋ยวซองน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือซองเพิ่นแล้ว
ต่อปากต่อปาก
ยี่ห้อต่อปากอะนะ
พี่ลืมตลอดเลย ผมต้องแปะสคริปต์ให้พี่แล้วเนี่ย
อืม บ้านนี้ก็มีหมักโม่แหน่ตะเวนไทยแหน่หมักหมักม่วง เอามาแต่ไทย แจ่วก็มาแต่ไทยเด้ครับนี่ ฝากน้องๆเป็นไดน้องดินแซ่บบ่แจ่ว
แต่คนกินไทยเปล่า
โอ้โป
คนกินไทยเปล่า
คนกินสาวลาวครับสาวผู้ไทยลาว
เออ เออได้ได้อยู่ได้อยู่
เป็นไดน้องคำแซ่บบ่แจ่วบักม่วงเฮา
แซ่บ
โอ้อานงนี่เป็นไดอานง
พี่เขาบอกว่า
ชมแซ่บไปสุดเลย
เออมาจากไทยใช่
สุดๆพุ่นนะ
แต่คนกินเป็นคนสาวลาวกับว่า
มา
มีเล่นคำมัน
มาเยี่ยมน้องๆครับ ขาดบ่ได้ครับ ของฝากของต้อนติดมือมาประจำ
กินอร่อย เห็นน้องน้องกินอร่อยก็อิ่มละอิ่มอกอิ่มใจอันนี้เนาะแต่พี่กินโค้กเหมือนกินเบียร์มากเลยอะเชื่อ กินเบียร์ไว้นะ
เอาสำหรับคลิปไอ้
มันกินเบียร์มันกินยากอะ
กินนี่ สำหรับคลิปไอ้
เออ
มาเยี่ยมน้องอนงค์ก็
อ่ามาแล้ว
จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
เอาเลยเนี่ย
YouTube ช่องตุ๊กตุ๊ก family นำแน่ครับ
จ้าบเลย เอาหนุ่มไปไหนล่ะสาวๆมานั่งกิน
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
เอาอะไร